สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอาจารย์พลคนเกษตรครับ ได้เดินทางมาที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เรามาพบเกษตรกรท่านหนึ่งได้นำเอานวัตกรรม MGL มาใช้ และเป็นวันที่มีความสำคัญต่อพี่น้องเกษตรกร ในตำบลนี้อำเภอนี้นะครับเพราะว่ามีการจัด อบรมประชุมงานกันนะฮะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอหน่วยงานสหกรณ์นะฮะหลายท่านก็มาร่วมในครั้งนี้นะครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทักทายก่อนนะครับสำหรับเกษตรกรท่านนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอแนะนำชื่อครับ
สุริยาเรืองจุ้ยค่ะ
พี่สุริยา มีชื่อเล่นไหมฮะ
ชื่อยาค่ะ
พี่ยานะพี่ยาครับนี่รูปหล่อๆนี่รูปใครฮะ
สามีค่ะ
<laughs> ก็คือพี่พิทยาทองแคล้วนะก็เป็นเขาเรียกว่าคู่ชีวิตนะซึ่งทำการเกษตรด้วยกันมาเนี่ย เรียกว่านานเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำอะไรบ้างอะพี่
ก็เป็นเกษตรผสมผสานนะคะ ก็มีทุกอย่าง
เช่นอะไรบ้างฮะ
เราจะเน้นเป็นทุเรียนกับกาแฟนะคะ แล้วก็มีผัก หลายอย่างนะ
ครับ
จะเป็นเลี้ยงสัตว์ก็มีหมูเป็ดไก่
ก็คือได้ดูรายการทางทีวีเกษตรทีวีเกษตร Channel เนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็เห็นนวัตกรรม MGL
ใช่
ก็ด้วยความสงสัยเอ๊ะมันจะดีจริงหรือเปล่าก็เลยเอามาลองก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอามาใช้จริง
ใช่
นะก็ถึงปัจจุบันนี้นับเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่แล้ว
น่าจะเข้าปีที่3แล้วเนี่ย
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คือแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงนะ3 ปีที่ผ่านมาเดี๋ยวเราจะไปดูผลงานนะ MGL ที่นำไปใช้กับพืชกับสัตว์เนี่ยเป็นลักษณะอย่างไรนะแต่อาจารย์พลเห็นป้ายด้านหลังเนี่ยขอให้ทีมงาน นะส่องไปดูตรงนี้นิดหนึ่ง นี่อ่านว่าไงพี่
อันไหนคะ
อ่านตามป้ายนี้ว่าอะไรฮะ
ข้างล่างนี้เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรกรทฤษฎีใหม่ค่ะ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มเติมประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตรของคุณพิทยาทองแขวค่ะ
อยู่ที่ตำบลไหนฮะ
ตั้งอยู่ที่ 83 หมู่ 4 ตำบลชัยราช อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบค่ะ
โดยหน่วยงานไหนให้มาฮะ
อันนี้เป็นของสำนักงานเกษตรบางสะพานน้อยค่ะ
ก็คือกรมส่งเสริมการเกษตร
ค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะ
ค่ะ
และมีข้างบนด้วยนะพี่
ค่ะเป็นโครงการ5ประสานนะคะ
สืบสาน
สืบสานทฤษฎีใหม่ถวายในหลวงนะคะ
ก็คือข้าพเจ้านายพิทยาทองแคล้วนี่แหละ
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วที่นี่คือศูนย์อะไรฮะเป็นศูนย์เรียนรู้หรือศูนย์นัดเจอนัดยังไงฮะ
ศูนย์เรียนรู้ค่ะ
ก็คือมีพี่น้องเกษตรกรหลายท่าน
ใช่
ก็แวะมาดู
ใช่
ก็คือมาดูศูนย์นี้ว่าทำอะไรยังไงบ้างทำเกษตรอะไรบ้างซึ่งมีมาแวะดูบ้างไหมฮะ
มีของการยางค่ะ แล้วก็เกษตรเนี่ยค่ะ คือว่าศูนย์เรายังไม่สมบูรณ์แบบเพิ่งจะเริ่มนะคะ
ก็เรียกว่าจะ
เพิ่งจะเริ่ม
ให้ลงตัวก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าหากพี่น้องเกษตรกรใน
กำลัง
เรียกว่าอำเภอบางสะพานน้อยนะมีหลายตำบลนะ
ใช่
แล้วก็พี่น้องจังหวัดใกล้เคียงก็อยากจะมาบ้างนี่นะจะให้ติดต่อพี่เบอร์อะไรโทรศัพท์
ว่าที่ 063-187-1998 ค่ะ
เบอร์นี้ก็เดี๋ยวขึ้นที่หน้าจอนี่นะ พี่ยาเราเนี่ยบอกว่าจะยินดีต้อนรับพาไปดูนะครับแล้วก็อย่าลืมนะนวัตกรรม MGL เป็นนวัตกรรมชีวภาพปลอดสารพิษสารเคมีนะที่เราเรียกว่า MGL ต่างๆไม่ว่าจะ MGL ฝาเขียวฝาน้ำเงินผงเคลียร์ผงซุปเปอร์ ก็อยู่ที่นี่นะครับเพราะที่นี่คือศูนย์กระจายนะครับของ MGL นะครับถ้าหากว่าใครแวะมาดูแล้วเกิดความประทับใจจะมาแบ่งปันจะมาหยิบเอาไปเนี่ยก็ติดต่อกับพี่ยากับพี่พิทยาเนี่ยนะชื่อยายาเหมือนกันนะพี่นะ แล้วก็ ตกลงกันเองนะเพราะว่าที่นี่คือศูนย์แบ่งปันนะครับเดี๋ยวพี่ยาครับ ในระหว่างนี้ก็มีการอบรมสัมมนากันในเรื่องของภาครัฐกับทางพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเดี๋ยวเราจะแอบ เลี่ยงๆนะฮะไปด้านหลัง เพื่อจะไปดูผลงานของ MGL พี่ยาบอกว่าทำไว้หลายอย่างนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปพร้อมกับพี่ยาเลยนะครับไปข้างหลังเลยครับเชิญนะครับ ท่านผู้ชมครับนะพี่ยาบอกว่าจะพามาชมสวนนะจุดแรกนะมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ พี่ยาครับไอ้ตรงนี้พืชอะไรฮะเนี่ย
ทุเรียนค่ะ
ทุเรียน
ค่ะ
ทุเรียนนี่อายุสักเท่าไหร่ละ
น่าจะอายุเดียวกับลูกสาวเลยเนี่ยน่าจะ
ประมาณ
20 กว่าปีนะคะ
โอ้โหต้นนี้20 กว่าปีนะ
ค่ะ
เห็นบอกแรกๆเนี่ยมันมีอาการยังไงบ้างฮะ
มันเหมือนจะตายนะคะตอนนี้เราก็ใช้ผงเคลียร์ ราดโคนไปก่อน รู้สึกว่าเขาดีขึ้นก็เลยใช้ฝาสีน้ำเงิน ช่วย แล้วก็ฝาสีเขียว ก็เลยเนี่ยดีขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่ต้นนี้ก็20 กว่าปีนะแล้วก็ย่ำแย่จะเรียกว่าใกล้ล่อแร่ใกล้จะตาย
ใช่
ก็เริ่มต้นเอาน้ำมาผงเคียไปแช่น้ำหนึ่งคืน
ผงเคลียร์ ใช่ค่ะ
แล้วก็ราดลงดินใช่ไหม
ราดโคนเนี่ยค่ะ
หลังนั้นก็เว้นไว้สักระยะหนึ่งก็ฉีดฝา
สีน้ำใช่ช่วย
สีน้ำเงิน เพื่อกำจัดราแบคทีเรียอะไรต่างๆหลังจากนั้นก็ฟื้นฟูด้วยการใช้
ต้น
MGL ฝาเขียว
ใช่ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้เป็นยังไงมองสภาพเป็นไง
ดีมากเลย <laughs> คือใช้ทุกต้นแล้วดีหมดเลย
ก็เรียกว่ารอดแล้วใช่ไหมเอาแล้วท่านผู้ชมนี่คือจุดแรกนะต้นทุเรียนเห็นผลแล้วนะเดี๋ยวเรายังมีอีกหลายจุดนะที่จะไปดูนะพี่อยู่ด้านหลังใช่ไหม
ใช่
กล้องตามไปเลยนะครับ พี่ยาครับอันนี้เป็นพืชผลไม้นะที่ได้รับความนิยมนะครับหลังจากที่เราชื่นชมกับทุเรียนแล้วนะครับก็ยังมีพืชอีกอันนี้คือต้นอะไรเนี่ย
มังคุดค่ะ
ฮะ
มังคุดค่ะ
ทำไมไม่เห็นมีลูกเลย
<laughs> หมดไปแล้วเลย
<laughs> ลูกดกไหม
ใช่ค่ะดกค่ะ
แล้วรสชาติเป็นไงบ้าง
หวานค่ะ
เสียดายไม่เหลือไว้สักลูกนะ มีคนมาเหมาไปหรือว่าเรา
<laughs> ค่ะ
เก็บไปขาย
ตามบ้านนี่แหละค่ะแลกเปลี่ยนกันเนี่ย
เมื่อมีเงาะแล้วมันก็ต้องมีพืชชนิดหนึ่งคู่กันนะพืชอะไรที่เขานิยมกันอะ
ลองกอง
ลองกองก็มีนะไหนอยู่ไหน
นี่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับตามมาดูที่ฮะ มังคุดก็หมดแล้ว นี่คือลองกองแต่ลองกองมันยังมีให้เห็นอยู่นะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะยังไม่แก่ค่ะ
คือยังไงฮะมันอาจจะไม่แก่นะ
ค่ะเพิ่งมีเนี่ยค่ะ
นี่ฮะโอ้โหนี่นะ โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะออกไปตาม นี่นะฮะต้นตามกิ่งเนี่ยอย่างนี้ที่มองเห็นเนี่ยถือว่าโอเคใช้ได้ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเห็นภาพรวมแล้วนะก็คือใบเป็นไงใบ
ใบสวยค่ะ
ใบสวยใบงามนี่ นะก็คือลองกองนะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วนะครับก็เห็นภาพรวมนะทุกอย่างที่เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็มีพืชอีกนะมากมายนะที่นี่เดี๋ยวเราตามไปนะพี่ยาจะพาไปดูนะครับ ครับพี่ยาครับ บริเวณการเกษตรนะรวมทั้งที่พักอาศัยของพี่เนี่ยนะมันพื้นที่โดยรวมมันสักเท่าไหร่กี่ไร่ฮะเนี่ย
20 ไร่ค่ะ
แบ่งเป็นพืชชนิดไหนบ้างนะ20 ไร่เนี่ย
เป็นสวนยางแล้วที่เหลือก็ ออกมาทำ เกษตรผสมผสานนี่คือ8 ไร่ค่ะ
ครับก็มีพืชเกษตรผสมผสานและมีการเลี้ยงสัตว์ด้วย
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างตอนนี้
มีหมูเป็ดแล้วก็ไก่นะคะ
เดี๋ยวเราค่อยตามไปดูแต่ว่าเรามายืนตรงนี้พี่อันนี้พืชชนิดไหนฮะเนี่ย
อันนี้มะระนะคะ
แล้วดูมันรู้สึกมันจะสดสวยสวยงามใช่ไหมฮะหรือไงฮะ
ใช่ค่ะ
ยังไงฮะชี้แจงนิดหน่อยว่ามันสวยยังไงฮะใบเอยลักษณะการเลื้อยมันเป็นยังไงบ้าง
มันจะงาม ถ้าไม่ได้ใช้นี่มันจะเหลือง อันนี้จะงามแล้วก็เขาจะ อวบแล้วก็จะแตกไวค่ะ
นี่มาดูนี่ฮะมาแตกไวยังไงดูนี่ฮะโอ้โหเลื้อยแล้วเลื้อยอีกนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
แล้วเราเห็นนี่คือใบมันสมบูรณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขียวงามใหญ่นะ นี่คือดอก
ใช่
แล้วนี่ปลูกมาได้เท่าไหร่ถึงเดือนยัง
ไม่ถึงนะคะ
ไม่ถึงนะเอ๊ะแล้วเมื่อกี้ผมเห็นมันออกเป็น
ค่ะ
อะไรฮะ
ลูกนะคะ
โอ้โห <laughs> นี่คือมะระ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับผลงานของการนำเอา MGL ไปใช้อะไรบ้างฉีดพ่นเนี่ยฮะพี่ยา
ทีแรกก็ตอพอเขางอกขึ้นมานี่เราจะใช้ฝาสีเขียวก่อนนะคะ แล้วพอได้3 วันก็จะใช้ฝาสีน้ำเงิน แต่ตอนปลูกก็ใช้เคลียร์ทางดินก่อนนะคะ
ก็
ใช้ในหลุมนะคะ
สรุปแล้วก็ใช้3อย่างพร้อมกันเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่จริงๆขออนุญาตแนะนำพี่นะ คือ MGL ฝาสีน้ำเงินเนี่ยมันมีบทบาท2อย่างคือเอาไว้กำจัดเชื้อราเชื้อโรคถ้ามันมีปัญหาแล้วค่อยไปแก้ แต่เกษตรกรบอกว่าเอ๊ะอยากจะป้องกันไว้ก่อนดีไหม
ใช่ค่ะ
ก็เอาไปฉีดแต่ว่าปริมาณลดลงได้นะจากเดิมที่ผมเคยบอกว่า100 ซีซีต่อน้ำสะอาด20 ลิตรเนี่ยพี่ไม่ต้องใช้ถึง100 ซีซีนะเวลาป้องกันสัก 60 ซีซีก็พอละนะจะได้เอาไปฉีดป้องกันอันนี้ก็คือผลงานนะคือนี่คือมะระเห็นนะครับท่านผู้ชมพี่ยาบอกว่ามันช่างงดงามอะไรเช่นนี้นะเอาละเห็นพี่ปลูกอะไรนะ
ใช่
เกี่ยวกับมะละกอด้วยนะครับพี่
ใช่ค่ะ
มะละกอทำไมลูกมันโดกจังอะพี่ เพราะอะไรฮะ
ฉีดตัวนี้แหละ
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บภาพอินเสิร์ตไปนะแล้วเห็น ต้นทุเรียนรวมๆมาสักกี่ต้นนะพี่เนี่ย
ที่ว่าต้นใหญ่นี้ใช่ไหมคะ
ประมาณ ทั้งหมดอ่ะรวมๆกันเนี่ย
ทั้งหมดนี่น่าจะ100 กว่าต้นนะคะแต่ทีนี้มัน
อ๋อมี ต้นใหญ่ต้นเล็กผสมผสานกัน
ใช่
ก็จะมีอันนี้ด้วยไหมพี่อะไรนะแก้วมังกร นะ แล้วทุเรียนนี่ได้เก็บได้กินได้ขายมาหลายรุ่นแล้ว
นี่ตัดไปรุ่นหนึ่งแล้วนะคะรุ่นนี้มันจะออกไม่เสมอ
เขาเรียกว่าตกรุ่นใช่ไหม
ใช่
ตกรุ่นไล่รุ่นนะ อ่ะพี่ถ้าพูดถึงเรื่องพืชนะก็คงโดยรวมๆแล้วพี่ประทับใจละ นะ เกษตรกรที่ชื่นชมเรื่องพืชนะเห็นผลงานชัดๆของพี่ยาแล้วนะ
จะเป็น ค่ะ
นี่ให้
เนี่ยคือทุเรียนนี่ก็ฉีดลูกก็สวย
นี่นะฮะให้เห็นทุเรียนต้นนี้นะพี่ยามานี่พี่ยามา
ใช่ นี่ก็ฉีดฝาเขียวกับฝาน้ำเงินด้วย
นี่ พี่ยามาตรงนี้ฮะ รู้สึกว่าพี่ยายังไม่เคยเจอเชื้อราไฟทอปธอร่าใช่ไหมเจอยัง
มีแล้วนะคะ
มีแล้วใช่ไหมแล้วแก้ปัญหายังไง ก็คือหลังจากที่เรามีMGL เนี่ยมันก็ช่วยได้แต่ว่าถ้าต้นไหนที่แบบ โคม่าสุดๆแล้วเนี่ยจะปล่อยก็ต้องปล่อยไปนะ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นที่เห็นภาพโดยรวมๆก็คือจากที่ย่ำแย่เนี่ยฟื้นกันหลายต้นละ นะ ท่านผู้ชมครับนี่คือให้เห็นเป็นข้อมูลว่าที่นี่นะครับตำบลชัยราช อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะ ซึ่งเป็นบ้านของพี่ยานะฮะแล้วก็พี่พิทยาทองแคล้วนะฮะสองท่านคู่ชีวิตกันนะครับก็ร่วมกันปลูกพืชปลูกผักแล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์ได้รับความสำเร็จด้วยการนำนวัตกรรมชีวภาพ MGL มาใช้นะครับอ่ะ เราไปดูอีกสักหน่อยนะพี่มีอะไรบ้างฮะที่ทำให้เห็น พี่น้องเกษตรกรอยากจะเห็นแล้วผลงานดีๆของ MGL เนี่ยมีอะไรฮะ
ฟักทองอันนี้ก็ได้ฟักทอง
ข้าวโพด <laughs> โดยรวมๆนะพี่นะเดี๋ยวเราเอาภาพมาเก็บดีกว่าเพราะถ้าเราเดินตะเวนเนี่ยมันเยอะเพราะพี่ปลูกผสมผสานไงใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะใช่
อ่ะ เราไปดูเรื่องการเลี้ยงสัตว์ดีกว่าพี่นะอ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูเรื่องการเลี้ยงสัตว์ดีกว่าว่าได้รับความสำเร็จจากการเอา
อ่า
MGL ไปใช้ไหมนะครับติดตามชมเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับนะพี่ยาบอกว่าพามาดูนี่ฮะนี่คือเล้า ไก่และก็เล้าเป็ดนะครับเพื่อมาให้เห็นว่านวัตกรรมนะครับผงจุลินทรีย์ชีวภาพ MGL ตราซุปเปอร์ซองสีแดงเอามาใช้กับการเลี้ยงสัตว์แล้วได้รับความสำเร็จอย่างไร พี่ยาครับ อันนี้ไก่เนื้อหรือไก่ไข่ฮะ
ไก่ไข่ค่ะ
หลังจากที่พี่เอา MGL ของซุปเปอร์มาใช้เนี่ยนะซึ่งวิธีการใช้พี่ใช้ยังไงฮะ
ผสมกับอาหารบ้างแล้วก็ใส่กับน้ำบ้างนะคะ แล้วแต่
ผสมน้ำผสมทำทุกวัน
ค่ะ
ทำทุกวันนะและที่ไปเห็นความสำเร็จของการนำเอา MGL มาใช้เนี่ย พี่ มีข้อมูลยังไงบ้างฮะ
ไข่จะสม่ำเสมอนะคะไข่ทุกวัน
ไข่ทุกวันไข่ดกว่ะ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์ไซส์เป็นไงไซส์ศูนย์ไซส์โอ้โหนี่ท่านผู้ชม
ใหญ่ขึ้นค่ะ
นะชุดแรกข้อมูลก็คือว่าเลี้ยงไก่ไข่แล้วไข่สวยไข่โต ออกเยอะไข่ดกนะ พี่เคย แกะดูไหมว่าเนื้อไข่เนี่ย เนื้อแดงเนื้อขาวเนี่ยพี่จะเห็นด้วยความ ชัดเจนนะเคยดูไหมว่ามันสวยแค่ไหน
คือคนที่มาซื้อไปทานไปเนี่ยเขาก็จะบอกนะคะว่าไข่แดงเยอะ
นี่
เข้มข้นอะไรเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะไก่ไข่ค่ะ
สภาพการเลี้ยงไก่โดยทั่วไปนะ กินฟาร์มกินเล้าเนี่ยมันเป็นยังไงฮะโดยทั่วไป
ทั่วไปจะเหม็นนะคะแต่
ทั่วไปจะเหม็นนะแต่ผมยืนอยู่นี่ไม่ได้กินเลยเพราะอะไรฮะ
ใช่ค่ะเขาใช้ผง MGL เนี่ยค่ะ
<laughs> นี่พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะว่าการใช้ผง จุลินทรีย์นะซุปเปอร์ซองสีแดงเนี่ยให้ทางน้ำให้ทางอาหารเนี่ยบอกว่าทั้งไข่ก็ดีกินก็ไม่เหม็นแล้วตัวไก่ล่ะเป็นยังไง
สมบูรณ์ดีนะคะไก่
สมบูรณ์ดูได้จากอะไรฮะ
จากเขาไม่เครียดนะคะเขา
ไก่อารมณ์ดี
อะไรใช่ค่ะ
ขนเป็นไงขน
สวยค่ะ
หงอนแต่ตาเป็นไงบ้าง ก็คือ สดชื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือความแข็งแรง สรุปแล้วเนี่ยเอามาใช้กับไก่ได้รับความสำเร็จชัดเจนนะเพราะนั้นเดี๋ยวพี่ต้องประชาสัมพันธ์ว่าใครเลี้ยงไก่ ไข่อย่างพี่เนี่ยเอาอะไรไปใช้นะพี่
ผง MGL เนี่ยค่ะ
<laughs> ชัดเจนนะนี่แนะนำแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่เล้าเป็ดบ้างนะพี่นะว่าเป็ดเนี่ยเอาไปใช้แล้วมันได้ผลยังไงนะครับอยู่ตรงไหนให้เป็ดนะพี่
เนี่ยค่ะ
ตามไปเลยท่านผู้ชมว่าตามไปเลยครับ ครับเมื่อกี้เราไปอยู่ที่เล้าไก่ไก่ไข่
ใช่
เล้าไก่ไก่ไข่ได้เลี้ยงไก่ไข่ประมาณสักกี่ตัวครับพี่
20 ตัวค่ะ
20 ตัวนะชัดเจนแล้วด้านหลังนี่คือเลี้ยง
เป็ดค่ะ
เป็ดนี่สักกี่ตัวฮะ
70ค่ะ
ก็เป็นเป็ดไข่เหมือนกัน
ใช่ค่ะไข่ค่ะ
แล้วผลงานเอาผงจุลินทรีย์ชีวภาพ MGL ตราซุปเปอร์ซองสีแดงไปใช้ แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ไข่ดีค่ะไข่สม่ำเสมอดีนะคะ
ไข่ดี
ใช่
ไข่ดก
ใช่ไข่ข้างในเขา
เนื้อไข่ก็ดี
ใช่ค่ะ จะมีคนมาหาที่ ไม่พอให้
หมายความว่าผลิตไข่ออกมาแล้วมีคนมารอมาจอง
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะติดใจเรื่องอะไรฮะ
เขาบอกว่าไข่ข้างในเข้มข้นเนื้อไข่แดง <laughs> เอาไปทำขนมนี่ไหมคะขนมหวานนี่มาคอยเลย
นี่ฮะท่านผู้ชมครับเมื่อไปใช้แล้วผลงานก็คือไข่เนี่ยได้รับการตอบรับนะจาก เขาเรียกว่าเพื่อนบ้านนะเอาไปทำขนมเอาไปทำปรุงอาหารก็ได้รับความสำเร็จนะแล้วปริมาณไข่เยอะไข่ดีไข่สวยไข่ใหญ่แล้วโดยรวมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนเดิมนะกลิ่น
ใช่ค่ะ
ไม่เหม็นนะ
ใช่ค่ะเนี่ยนี้ที่ประทับใจที่สุดคือไม่เหม็นเนี่ยมูลเขาไม่เหม็นเนี่ยที่ชอบมากเลยบอกแฟนว่าที่จะใช้อยู่แฟนเขาไม่ได้ใช้คนนี้หนูจะเป็นคนดูแลเรื่องเนี้ยเรื่องมูลเรื่องอะไรเนี่ยเขา
คือแบ่งหน้าที่กันบ้างมันมีหลายอย่างก็เห็นชัดเจนนะฮะว่าไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไก่ไก่ไข่เลี้ยงเป็ดเป็ดไข่เนี่ยพี่ยาบอกว่าได้รับความสำเร็จจากการนำมาผงจุลินทรีย์ชีวภาพนะครับ
ใช่ค่ะ
MGL ตราซุปเปอร์ซองแดงมาใช้วิธีการใช้ไก่กับเป็ดนี่ใช้เหมือนกันไหมใช้ยังไงนะขออีกทีฮะ
เหมือนกันใช่ค่ะ ใช้ผสมกับอาหารบ้างแล้วก็ใส่ในน้ำให้เขาทานบ้างนะคะ
ครับโอเคนะท่านผู้ชมครับเรื่องไก่เรื่องเป็ดจบแล้วเห็นบอกว่าเลี้ยงหมูด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ว่าที่คอกเลี้ยงหมูเนี่ยก็นำเอาผงซุปเปอร์ไปใช้แล้วได้รับความสำเร็จอย่างไรนะเดี๋ยวเราไปฟัง พี่ยานะให้ข้อมูลที่คอกหมูแล้วกันนะตามไปนะครับ ครับพี่ยาครับ ผมได้ยินเสียงอะไรอุดอุดอิดอิดคืออะไรเนี่ย
หมูค่ะ
<laughs> คือเลี้ยงหมูนะหมูนี่เขาเรียกหมูอะไรฮะหมู
แม่หมูนะคะ
แม่หมูเลี้ยงกี่ตัวฮะเนี่ย
ใช่ ทั้งหมด5 ตัวแต่ว่าที่เป็นแม่แล้ว3ค่ะอันนู้นยัง
อ๋ออันนั้นยังเป็นหมูวัยรุ่น
ใช่ค่ะ
ถ้าหมูแม่นะ
ใช่
ซึ่งผลงานก็คือนำเอา อะไรมาใช้นะฮะ
ของ MGL นี่ค่ะ
ผมเหลือบเห็นแวบๆอยู่ตรงไหนพี่
นี่ค่ะ
นี่ไงท่านผู้ชมครับนี่
เนี่ยใช้ตัวนี้อยู่ค่ะ
อันนี้คือแกะใช้แล้วนะนี่
ใช่ค่ะ
ฮะยังมีผงอยู่นะ แต่เน้นพี่นิดหนึ่งนะเก็บไว้ในที่ร่มๆไม่ให้มันชื้นนะเพราะว่าเจอความเย็นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้มีน้ำเข้าไปซึ่งอาจจะเป็นปัญหาเพราะนั้นเก็บไว้ให้มันที่มันไม่ต้องมาเจอฝนเจออะไรอย่างเงี้ยพี่นะ
อันนี้จะไม่นานเพราะทั้งไก่เป็ดหมูที่เดียวกัน
อ๋อมันจะเสร็จไวใช่ไหมโอเคนะเอาละทีนี้เรามาเห็นความสำเร็จแล้วพี่ช่วยให้ข้อมูลนิดหนึ่งว่าเอามาให้แม่หมูแล้วเนี่ยมันมีจุดดียังไงบ้าง
หมูเขาจะ อารมณ์ดีด้วยนะเขากินแล้วจะไม่เกเร
กินแล้วนอน
ใช่
เหมือนเป็นหมูที่เขาเรียกว่าเชื่อง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ภารกิจของการเลี้ยงแม่พันธุ์แม่หมูเนี่ย คือเกษตรกรต้องการอะไร
ลูกไงฮะ
ต้องการจำนวนของลูกหมู
ใช่
ซึ่งลูกหมูที่คลอดมาแต่ละครั้งเนี่ยทำสถิติเป็นยังไงบ้างคอกละกี่ตัว
ก็โอเคนะคะคอกแรกอะธรรมดาเขาบอกว่าท้องสาวนี่จะไม่กี่ตัวแต่เขาก็ให้13 15นี่ก็โอเคเท่านมเนี่ย
โอ้โหก็เยอะนะ13 15นะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วลูกหมูออกมามันยังไงมันแข็งแรงหรือมันไม่แข็งแรงไงบ้าง
แข็งแรงค่ะ
เพราะนั้น
เขาแข็งแรงตั้งแต่แม่นะคะเพราะทานอันนี้แล้วเนื้อเขาจะเป็นสีชมพูเลย
อันนี้ให้เห็นชัดๆเลยนะเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้ก็คือที่คอกหมูแล้วก็ให้เห็นว่าได้เนี่ยที่ถือเนี่ยคือใช้จริงๆนะใช้ทุกมื้อทุกมื้อใช้ผสมแบบไหนพี่ผสมอาหารหรือผสมน้ำ
ใช่ ใช่ ไอใส่ในรางนี้เลยนะคะ
อ๋อนี่คือน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะใส่น้ำด้วย
ก็คือ กรอกปนๆไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้วันละกี่มื้อเนี่ย
สองมื้อค่ะมื้อเช้ากับมื้อเย็น
แต่มื้อก่อนหน้านี้เป็นมื้อเช้าให้ไปแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เหลือมื้อเย็นนะ
ใช่
ก็วิธีใช้อะไรตักพี่มีช้อนไหมนะยังไง
มีช้อนค่ะ
ช้อนมาตัก
ใช่
แล้วก็โรยไปแค่นั้นเองนะ
ใช่
ง่ายๆไม่ยุ่งยากอะไรนะ
ง่ายมากเลย
อ่ะสรุปอีกทีนะพี่นะได้เห็นความสำเร็จมีจำนวนลูกแล้วก็แม่หมูสวยงามแล้วกลิ่นเป็นไงบ้าง
ไม่เหม็นนะคะอันนี้ที่ประทับใจที่สุดคือเขาไม่ขี้พอ จะไม่เหม็นใครๆที่มาดูว่าเอ๊ะเลี้ยงหมูทำไมไม่ได้กินเลยอะไรเงี้ย
ปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเล้าไหนฟาร์มไหนเลี้ยงหมูนี่กลิ่นเหม็นแน่นอน
ใช่
แต่ที่นี่ไม่เหม็นเพราะใช้
ผง นี่แหละค่ะ
<laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นการเลี้ยงหมูนะครับซึ่งมีทั้งหมูขุนนะ หมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อันนี้คือแม่พันธุ์นะครับแล้วก็หมู ยานมอะไรต่างๆเนี่ยก็รู้แล้วแต่ต้องกินอาหารเท่านั้นแหละ
<laughs> ใช่
แต่ถ้าหากว่าเรานำผงจุลินทรีย์ชีวภาพเนี่ยไปใช้ผสมอาหารผสมน้ำทุกครั้งเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นซึ่งได้กล่าวไปหมดแล้วนะครับแล้วปกติหมูก็ต้องมีอาการป่วยนะพี่
ใช่
เจอบ้างไหม
ไม่ค่อยเป็นอะไรนะ เขาเจ้าสมแข็งแรงสมบูรณ์
นี่ไงท่านผู้ชมครับ สัตว์เติบโตนะก็มีคุณภาพแล้วนะฮะยังนะครับแข็งแรงและไม่ค่อยพบปัญหาป่วย
ใช่
อันนี้ก็ทำให้เกษตรกรมีความรู้สึกว่าอย่างไงเบาใจไหม
ใช่ค่ะ
เอาละท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้พี่ยานะฮะทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งนะเราตะเวนดูทั้งพืชทั้งสัตว์เดี๋ยวเราจะเก็บภาพอินเสิร์ตไปนะว่าถ้า ให้พี่ยาพาไปชมทั้งสวนเนี่ยวันนี้ทั้งวันเราคงไม่จบ
ใช่
นะเอาว่าหลังจากที่เอา MGL มาใช้แล้วเนี่ยพี่ยาต้อง ประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศบ้างนะ อยากจะบอกยังไงนะเพราะมันมีตั้ง 3-4 อย่างแล้วก็พี่เป็นศูนย์กระจายที่นี่ด้วยเนี่ยพี่อยากจะประชาสัมพันธ์อะไร ให้พูดเยอะๆเลยพี่อ่ะเชิญนะพี่
เท่าที่ใช้มานะคะก็ประทับใจทุกอย่างนะ <laughs> ก็ คือว่าดีมีเกษตรประสานมีทุกอย่างเลยนะคะ มีกาแฟทุเรียน ลองกอง เราจะพยายามปลูกทุกอย่างในนี้ค่ะตามรอยพ่อหลวงเนี่ยค่ะ
อืมอืมอืมนี่ก็
แล้วก็จะพยายามใช้อินทรีย์ค่ะ
คือไม่เน้นสารเคมี
ใช่ค่ะ เพราะว่า
เพราะว่ามันไงฮะมันดีไงฮะ มันปลอดภัยยังไงบ้าง
ปลอดภัยกับตัวเรานะคะ
แล้วก็
อายุก็เยอะแล้วด้วย
ปลอดภัยต่อเกษตรกรและปลอดภัยต่อ่ผู้กินผู้บริโภค
ใช ใช่ค่ะ
สำคัญนะพี่นะ ไม่ใช่ว่าเรากินของดีของอร่อยปลอดภัยแต่ว่าเอา สารเคมีเอายาพิษไปเคลือบพืชแล้วไปให้เพื่อนบ้านนี่
คือหนูปลูกมะเขือไว้กินทีแรกนะคะปลูกมะเขือไว้กินแล้วก็ฉีด ไอ้ตัวนี้นะคะที่ชาวบ้านก็มาถามว่าทำไมมะเขือหวานอะไรเนี่ย
หวานกรอบ
แล้วก็เลยแนะนำให้เขาเอาไปใช้เนี่ยค่ะ ก็เลยมาปลูกเพิ่ม
เอาละท่านผู้ชมครับคืออาจารย์พลเนี่ยมาถึงที่นี่ที่จะบอกว่าตำบลชัยราช อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะ เป็นที่ตั้งของศูนย์กระจายนวัตกรรมชีวภาพ MGL เพื่อเกษตรกรปลอดสารเคมีนะครับโดยมีพี่พิทยาทองแค้วและพี่สุริยานะสุริยาทองแค้วนะคู่ชีวิตสองท่านเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นศูนย์นะฮะซึ่งท่านสามารถแวะมาเยี่ยมชมพืชผลทางการเกษตรหรือว่าการเลี้ยงสัตว์ต่างๆที่ได้ให้ข้อมูลไปและถ้าหากสนใจจะนำเอานวัตกรรมไปนะก็ติดต่อนะฮะบริษัทของที่นี่นะฮะศูนย์กระจายของ อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะอยู่ตรงหน้าจอนี้นะฮะโทรมาหาได้นะพี่พิทยากับพี่ ยานะก็จะรับสายและให้คำอธิบายแต่ว่าใครนะครับมีคำถามที่มากกว่านั้นก็ติดต่อเบอร์อาจารย์พลหน้าจอนะ 093 095 455 จะคอยให้คำแนะนำและเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นช่วงเวลาพักเบรกว่างนะฮะเจ้าภาพนะฮะก็พอจะมีเวลานะผมก็ชวนมาคุยนะครับเจ้าภาพคนนี้ก็คือเจ้าของศูนย์กระจายนวัตกรรม ชีวภาพ MGL เพื่อเกษตรกรปลอดสารเคมีนะประจำอำเภอ บางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำชื่อครับ
ผมพิทยาทองแท้ครับ อยู่ ตำบลชลาดอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคนที่หล่อที่สุดอยู่ด้านหลังนี่แหละ <laughs> อ่ะพี่พิทยาครับวันนี้บ้านของพี่เนี่ยมีงานอะไรฮะเนี่ย
ก็พอดี เปิดศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ ก็ มีสปก.มีเกษตรอำเภอ ก็หลายหน่วยงานครับที่มาวันนี้
ครับ
ก็มาให้ความรู้ทำบัญชีครัวเรือน ก็เกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่พอดีก็มาเข้ากับ ท่านอาจารย์ครับ ว่าเราจะทำผักปลอดสารครับ จะลดละเลิกสารเคมีครับ
ก็คือเป้าหมายของพี่พิทยาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้นำจะเรียกเป็นหัวหอกของชุมชนนะเพื่อที่จะกระจายความรู้ในเรื่องของการทำการเกษตรปลูกพืชปลูกผักหรือเลี้ยงสัตว์เนี่ยปลอดสารพิษสารเคมีซึ่งสอดคล้องกับนโยบายภาครัฐที่มาวันนี้
ครับ
และก็ทางสื่อเกษตรทีวีเกษตร Channel เนี่ยก็มีหลักการมีแนวทางเดียวกัน
ครับ ครับ
ก็เลย เชิญเกษตร channel เดินทางมาจากกรุงเทพมาถึงที่นี่ประมาณสัก400กว่ากิโลนะแต่เราก็เต็มใจนะเพราะเราก็อยากจะมาเจอกับตัวจริงเสียงจริงอ่ะขออนุญาตนิดหนึ่งนะพี่ในท้องถิ่นเนี่ยวันเนี้ยที่มากันมากมายเนี่ยเป็นเกษตรกรทำอะไรกันบ้างฮะ
โอ้โหหลายปลูกกันหลากหลายครับมีทั้งผัก พืชผล
มี
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรมี
สัตว์เลี้ย งนี่มีพวกอะไรฮะมีหมู
หมูมีวัว
วัว
ครับ
เป็ดไก่
ครับ
นะถ้าเป็นพืชก็มีพืชผลไม้พวก
ทุเรียน
ทุเรียน
พืชยืนต้นนะครับ
แล้วก็พืชที่มีอะไรกาแฟก็มี
กาแฟ
นะ มีเงาะมีลองกองมีหมดนะ
ครับ
โอ้โหนี่หลากหลายมากซึ่งหลายท่านก็ ที่เป็นสมาชิกที่วันนี้มากันหลายคนเนี่ยบางส่วนก็ได้เอาไปใช้แล้ว
ก็มีหลายคนครับ
แต่บางส่วนก็ยังจะเรียกว่าลังเล
ยัง อยากจะติดตามอยู่
บางท่านก็อาจจะผูกใจ
<laughs> ยังถาม
รักใคร่กับเคมีดีอยู่
ครับ <laughs> แต่ก็ถามหลายคนนะ
<laughs> ก็ต้องใช้เวลา นะเพราะเราก็ไม่ได้มาตั้งใจจะมาขายของ
ครับ ครับ
แต่ว่าที่นี่เป็นศูนย์แลกเปลี่ยนศูนย์เขาเรียกว่านำเอาสิ่งดีๆมาไว้ที่นี่เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ย่านบริเวณตำบลต่างๆหมู่บ้านต่างๆของอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยให้ติดต่อพี่พิทยาทองแค้วนะพี่เบอร์อะไรครับพี่
ครับ 063-187-1998 ครับ
เบอร์นี้นะก็ติดต่อนะคือติดต่อเพื่อจะมาดูงานที่นี่มีเป็นลักษณะคล้ายๆศูนย์เรียนรู้ใช่ไหม
ก็จะทำตอนนี้หน่วยงานก็กำลังส่งเสริมให้ทำ ก็ยังมีไม่เยอะ
อ๋อก็คือว่าจะทำให้ดีแต่ว่าสักอีกระยะหนึ่งเนี่ยจะดีกว่านี้แน่นอน
<laughs> ครับจะปรับปรุงให้ ครับ ครับ
นะ
จะเลิกจะไม่ใช้สารเคมี
ครับ วันนี้เราก็คงใช้เวลาส่วนที่พอจะว่างนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ทีมงานก็ยังอยู่ตรงโน้นแล้วก็ให้พี่พิทยามายืนคุยตรงนี้นะกับป้ายผ้าไวนิลที่เรานำมาติดตั้งเนี่ยพี่พิทยาทองแค้วเนี่ยติดอยู่ริมถนนเส้นเนี่ยนะ ถ้ามาจากข้างนอกเพชรเกษมมาถึงบ้านพี่เนี่ยมันสักกี่กิโลเนี่ย
ประมาณ10 กิโลครับ
10 กิโลนะจุดเด่นนี่เราจะเห็นอะไรฮะเห็นโรงเรียนเห็นวัดเห็นชื่ออะไร
วัดทองอินแล้วเข้ามาในซอยหุบกระพงครับแล้วผ่านข้ามสะพานมาก็ถึงบ้านเลยครับ
อ๋อโปรดสังเกตมีสะพานเล็กๆข้ามมาก็อยู่ซ้ายมือ
ครับ ซ้ายมือบ้านหลังแรกครับ
บ้านหลังแรกเลยนะเพราะนั้นผมจะให้พี่ทิ้งท้ายสักนิดนะพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเนี่ยเห็นว่าพี่เป็นศูนย์ด้วยเป็นเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงเอา MGL มาใช้ด้วยนะอยากจะประชาสัมพันธ์บอกกล่าวพี่น้องเกษตรกรที่อาชีพเดียวกันเนี่ยทั้งเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชเนี่ยทั่วประเทศอ่ะพี่อยากจะบอกให้ เพื่อนๆยังไงบ้างครับเชิญเลยครับ
ก็ ขอบอกกับพี่น้องว่าที่ทำการเกษตรครับเราหันกลับมาใช้ จุลินทรีย์ของท่านอาจารย์ครับว่าเราจะได้ละเลิกสารเคมีครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราและเพื่อนร่วมที่ทำเกษตรครับ
แล้วก็ทั้งผู้บริโภคด้วย
ผู้บริโภคด้วยครับ
สำคัญนะเพราะว่าการทำการเกษตรปลอดสารพิษสารเคมีเนี่ยก็เรียกว่าเป็น
<laughs>
in trend นะเป็นกระแสนะครับลดละเลิกสารพิษสารเคมีนะครับหันมาใช้ ผลิตภัณฑ์นะ MGL ซึ่งเรียกว่าปลอดภัยต่อชีวิตผู้เป็นเกษตรกรนะครับ และก็ผู้บริโภค ต้องขอบคุณมากนะพี่พิทยาวันนี้เรามาแวะเยี่ยมเยียนได้เวลานะทางรายการก็จะต้องล่ำลาไปก่อนเพราะเราต้องเดินทางไปอีกไกลนะขอบคุณมากพี่พิทยาครับลาท่านผู้ชมพร้อมกันครับสวัสดีครับ